เวลานั้น เมื่อประชาชนถามจอห์นว่า เราจะต้องทำอะไร เขาก็ตอบว่า ใครมีเสื้อสองตัว จงแบ่งตัวหนึ่งให้กับคนที่ไม่มี คนที่มีอาหารก็จงทำเช่นเดียวกัน คนเก็บภาษีมาหาจอห์นเพื่อรับพิธีล้างด้วย และถามเขาว่า ท่านอาจารย์ พวกเราจะต้องทำสิ่งใด จอห์นตอบว่า ท่านอย่าเรียกเก็บภาษีเกินพิกัด พวกทหารถามเขาด้วยว่า แล้วพวกเราเล่า เราจะต้องทำสิ่งใด เขาตอบว่า อย่าขู่กรรโชก อย่ากล่าวหาเป็นความเท็จเพื่อเอาเงิน จงพอใจกับค่าจ้างของตน ขณะนั้นประชาชนกำลังรอคอย ทุกคนต่างคิดในใจว่า จอห์นเป็นพระคริสต์ หรือ หรือจอห์นจึงประกาศต่อหน้าทุกคนว่า ข้าพเจ้าใช้น้ำทำพิธีล้างให้ท่านทั้งหลาย แต่ผู้ที่ทรงอำนาจยิ่งกว่าข้าพเจ้าจะมา และข้าพเจ้าไม่สมควรแม้แต่จะจะแก้สายรัดรองเท้าของเขา เขาจะทำพิธีล้างให้ท่านเดชะพระจิตเจ้าและด้วยไฟ เขากำลังถือพลั่วอยู่แล้ว จะชำระลานนวดข้าวให้สะอาด จะรวบรวมข้าวใส่ยุ้ง ส่วนฟางนั้น จะเผาทิ้งในไฟที่ไม่รู้ดับ ยอห์นยังใช้ถ้อยคำอื่นอีกมากมายตักเตือน และประกาศข่าวดีแก่ประชาชน พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเทินเชิญนั่ง
พี่น้องที่รัก มีครอบครัวครอบครัวหนึ่ง พ่อแม่ลูก ลุงป้าน้าอา อยู่พร้อมหน้ากัน มองดูแล้วก็น่าจะเป็นครอบครัวที่มีความอบอุ่น ครอบครัวนี้มีลูกชาย ชื่อชัย ฟังชื่อแล้ว ก็น่าจะหมายถึงชัยชนะ น่าจะหมายถึง ไม่แพ้ใครใน ยุทธจักรนี้ เมื่อชัยอายุหกขวบ นั่งรถไปกับพ่อ พ่อขับรถเร็ว ตำรวจโบก และก็แจ้งข้อหาว่า พ่อของเขา ขับรถเร็ว เกินที่กฎหมายกำหนด พ่อก็แอบยื่นเงิน ห้าร้อยบาท ให้กับตำรวจ ตำรวจก็ปล่อยตัว พ่อ ได้พูดกับชัยว่า ไม่เป็นไรลูก เงินแค่นี้ซื้อเวลา ใครๆเขาก็ทำกัน เมื่อชัยอายุแปดขวบ ป้า พาชัย ไปซื้อของ ในห้างสรรพสินค้า ในช่วงปีใหม่ โอ้มีคนไปซื้อของเยอะแยะ ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ ที่เป็นพนักงานขายของ ก็รีบ เอาสินค้าใส่ ในถุง และรีบจ่ายเงินทอนให้กับป้า ปรากฏว่าด้วยความรีบร้อน เจ้าหน้าที่ทอนเงินมาเกิน ป้าก็หยิบเงิน ใส่กระเป๋า แล้วก็บอกกับหลานที่ชื่อชัยว่า ไม่เป็นไรหลาน เป็นความผิดของเขาไม่ใช่ความผิดของเรา ใครใคร เขาก็ทำกันแบบนี้ทั้งนั้น เมื่อชัยอายุเก้าขวบ ครูวิชาเกษตรบอกกับชัยว่า จะให้การบ้าน ให้ทุกคน ไปปลูก หอมแดง ใส่กระบะ ภายในสองสัปดาห์นี้ นำหอมแดงที่ปลูกมาส่งครูครูจะให้คะแนน สองสัปดาห์ผ่านไปปรากฏว่าคุณแม่ลืม ชัยก็ทวงแม่ ไหนหอมแดงอ่ะ แม่สั่งพ่อไปที่ตลาด ซื้อหอมแดง ต้นสวย ใส่ลงไปที่กระบะ แล้วก็ให้ชัยนำไปที่โรงเรียน แล้วบอกกับชัยว่า นำไปเถอะลูกครูไม่รู้หรอก ครูไม่รู้ มีส่งก็ดีแล้ว ใครๆเขาก็ทำกันทั้งนั้น เมื่อชัยอายุสิบสี่ปี กำลังจะสอบเข้าโรงเรียนยอดนิยม ชัยซึ่ง แม้แต่การบ้านก็ไม่ทำใช่ไหมหอมแดงยังไปซื้อที่ตลาดเลย ก็ไม่ค่อยได้เตรียมสอบเท่าไหร่ ไปสอบ พ่อแม่ก็ร้อนใจโอ้ยจะสอบได้หรือเปล่า ก็ไปขอคลุกวงในดูข้อมูลก่อน ปรากฏว่า ไม่ติด พ่อของชัยก็วิ่งหัวซุกหัวซุน จ่ายใต้โต๊ะจ่ายแปดเจีย ประกาศผลออกมา ชัยได้เรียน พ่อแม่ก็บอกว่า ลูก ไม่เป็นไรหรอกเรามีเส้น ขนาดสอบไม่ได้ยังได้เรียนเลยไม่เป็นไรลูกใครใครเขาก็ทำกันทั้งนั้น เมื่อชัยอายุสิบห้าปี ได้เรียนแล้วตอนนี้ เป็นนักฟุตบอลของโรงเรียน ปรากฏว่าครูผู้ฝึกนะครับ ก็สอนเทคนิค สอนวิชามาร บอกว่าถ้าฝ่ายตรงข้ามวิ่งมาอย่างนี้ให้เตะตัดขา ให้หัวขมำ มันเป็นเทคนิคในเกม ทำยังไงก็ได้ให้ชนะ เพราะว่านักกีฬาทีมไหนๆเขาก็ทำทั้งนั้น ชัยก็นำไปใช้ เมื่อชัยอายุสิบหกปี ในช่วงปิดเทอม ก็อยากจะหารายได้พิเศษ ไปทำงานในซูเปอร์มาร์เก็ต แผนกจัดกระเช้า ผลไม้ หัวหน้างานก็บอกว่า ชัย ให้นำผลไม้ ที่กำลังจะเน่า ใส่ลงไปที่ก้นของกระเช้า ส่วนข้างบนก็ใส่ลูกโตสองสามลูกสวยๆเพราะว่า คนซื้อไม่ได้ใช้หรอก เขาเอาไปให้คนอื่น ร้านไหนๆเขาก็ทำแบบนี้กันทั้งนั้น เมื่อชัยอายุสิบแปดปี ก็สอบชิงทุน เพื่อที่จะรับทุนของมหาวิทยาลัย พ่อก็ไปอีกเหมือนเดิมไปดูว่าลูกสอบได้ไหม ปรากฏว่าได้ทราบข้อมูลภายในเขารับคนเดียว แต่ชัยสอบได้ที่สอง พ่อก็ไปวิ่งเต้นเพราะว่ากรรมการเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันกับพ่อ ประกาศผลออกมาปรากฏว่าชัยได้ทุน ชัยได้ทุนมหาวิทยาลัย พ่อถามชัยว่าพ่อเก่งไหม ชัยบอกสุดยอด ที่สุด เมื่อชัยอายุยี่สิบสามปี ชัยไปเที่ยวผับ นั่งที่โต๊ะกินเหล้า โต๊ะข้างๆก็กินเหล้า คอมเมนต์กันไปคอมเมนต์กันมา ชัย ชักปืนยิง คู่อริตาย พ่อวิ่งเต้น ปรากฏว่าชัยรอด พ่อพูดกับชัยว่าไม่เป็นไรหรอกลูก พ่อเส้นใหญ่ อันนี้ตายแค่ศพเดียว ไม่เป็นไร ที่สุดของที่สุด เมื่อชัยอายุยี่สิบสี่ปี ชัยทำงานในบริษัทแห่งหนึ่ง ชัยถูกจับ ข้อหายักยอกเงินบริษัท เจ็ดแสนบาท ถูกขังคุก พ่อแม่ไปเยี่ยมชัย แล้วก็ตัดพ้อลูกว่า ทำไมลูกทำอย่างนี้กับพ่อแม่ ที่บ้านเรา ไม่ได้สอนให้ลูกเป็นคนขี้โกงเลยนะ พี่น้องที่รัก เท่าที่พี่น้องฟังมาตั้งแต่อายุหกขวบ จนถึงยี่สิบสี่ ไม่ว่าพ่อแม่ลุงป้าน้าอาครู แม้แต่คนที่สอนในซุปเปอร์มาร์เก็ต ใส่อะไรเข้าไป ให้กับชัย แล้วพ่อและแม่ซึ่งไปเยี่ยมชัยที่ถูกจำ ยังมีหน้ามาตัดพ้อลูกอีกหรือว่าที่บ้านไม่เคยสอนให้ลูกเป็นคนขี้โกง พี่น้อง ที่ยกตัวอย่างมานี้ ต้องการที่จะให้มันสอดคล้องกับพระวรสาร เพราะว่าชาวยิวเนี่ย ชาวยิวคิดว่าตัวเองเส้นใหญ่นะครับพี่น้อง คิดว่าตัวเองนั้นมีบรรพบุรุษที่ชื่ออับราฮัม อับราฮัมเป็นคนซื่อเป็นคนดีก็จริงนะครับ แต่ว่าคนที่ต่อจากอับราฮัมเนี่ยซึ่งเป็นผู้นำชาวยิว สอนให้ลูกหลาน ปล่อยตัวสำมะเลเทเมา สอนให้ลูกหลาน มั่นใจ ว่า ใช้ชีวิตอย่างไรก็ได้ เดี๋ยวก็รอด เพราะว่าบรรพบุรุษเราดีไง เพราะนั้นชาวยิวลูกหลานที่เกิดมาเนี่ยนะครับ ปล่อยตัวสำมะเลเทเมา ถือว่าตัวเองเป็นอภิสิทธิชน ถือว่าตัวเองเป็นชนชาติที่พระเป็นเจ้าเลือกสรร แต่ว่าในวันนี้เราจะเห็นว่า ใน พระวรสาร นักบุญยอห์นนะครับที่นักบุญยอห์นนี่ถ้าเป็นอีกตอนหนึ่งนี่ใช้คำแรง เวลาที่ชาวยิวมาขอรับศีลล้างบาปเป็นต้นพวกหัวหน้าต่างๆเนี่ย นักบุญยอห์นบอกว่าพวกเจ้าสัญชาติงูเห่า สัญชาติงูเห่า ปกติคำว่างูนี่นะครับ ในพระวรสารมันหมายถึงความกลิ้งกรอกหมายถึงความมีเล่ห์กระเท หมายถึงความไม่ซื่อ หมายถึงความไม่อยู่กระล่องกระลอยหมายถึงความกระล่อนความตอแหล ยิ่งถ้าเป็นงูเห่าโอ้มันมีพิษร้าย นักบุญยอห์นใช้คำนี้กับพวกยิว ซึ่งเป็นพวกที่ ปากว่าตาขยิบ เป็นพวกที่ดูเหมือนว่าจะกลับใจ แต่ว่าจริงๆไม่ใช่ เขาคิดว่าเขาทำยังไงก็ได้เขาเป็นชนชาติที่เป็นอภิสิทธิชน ยังไงเสียก็จะรอด เพราะว่าเป็นลูกหลานของอับราฮัม แต่ยอห์นบอกว่าไม่ใช่ ความรอด การที่จะเอาตัวรอดไปเมืองสวรรค์นั้น ไม่ใช่เพราะว่าพ่อเส้นใหญ่ ไม่ใช่ตัวเองเป็นชนชาติที่พระเป็นเจ้าเลือกสรร พระเมตตาของพระเป็นเจ้ามีก็จริงแต่ว่าพระเป็นเจ้าจะไม่ช่วย คนที่ไม่ออกแรง เราจะบอกว่าเราทำชั่วยังไงพระเป็นเจ้าพระองค์ก็ใจดีพระองค์จะยกเราขึ้นสวรรค์เลยไม่ใช่ วันนี้ ประชาชนเข้ามาถามจอห์นบอกว่าเราจะต้องทำอะไร จึงจะได้รับความรอด วันนี้นักบุญยอห์นพูดแค่สองอย่างพี่น้อง นักบุญยอห์นบอกว่า ใครมีเสื้อสองตัวจงแบ่ง ตัวหนึ่งให้กับคนที่ไม่มี คนที่มีอาหารก็ทำเช่นเดียวกัน นั่นคือจอห์นต้องการจะพูดถึงเรื่อง ต้องแบ่งปัน ต้องแบ่งปัน พ่อได้แบ่งปันพี่น้องหลายครั้งเกี่ยวกับพระวาจาของพระเป็นเจ้า หรือแม้แต่วาทะของมหาบุรุษอินเดีย มหาตมะคานธี ที่ท่านบอกว่า สมบัติทรัพย์สมบัติทรัพย์สินในโลกนี้ มีเพียงพอที่จะแบ่งให้กับคนทุกคน แต่มันจะไม่พอสำหรับคนโลภเพียงคนเดียว ทำไมหลายคนจึงขาดแคลน พี่น้องอาจจะบอกว่าเพราะว่ามันขี้เกียจ เพราะว่ามันใช้ชีวิตไม่สมถะเพราะว่ามันสุรุ่ยสุร่าย ส่วนหนึ่งอาจจะจริง คนที่ยากลำบาก คนที่ไม่มีกินส่วนหนึ่งอาจจะจริงเพราะว่าเขาทำตัวเขา แต่ว่าส่วนหนึ่งที่จริงด้วย ก็คือเพราะว่าเราไปเอาทรัพยากรเราไปแย่งชิงทรัพยากรที่ควรจะเป็นส่วนของเขามาเป็นส่วนของเรา วันนั้นพี่น้องตรงนี้ต้องไตร่ตรอง บางทีการที่คนอื่นขาดแคลน เป็นเพราะว่าเราไปเอาส่วนที่เขาควรจะได้มาเป็นของเรา เพราะฉะนั้นนักบุญจรบอกว่า ประการแรก จงแบ่งปัน พี่น้องถ้าหากว่าความรัก ถ้าหากว่าพี่น้องบอกว่าพี่น้องมีความรัก แต่พี่น้องไม่แบ่งปัน พี่น้องไม่เอื้ออาทรพี่น้องไม่รู้จักเสียสละ พี่น้องไม่เคยควักกระเป๋า มีแต่จะเอามีแต่จะได้ มีแต่คิดถึงตัวเอง พี่น้องจะถูกตำหนิ เหมือนที่ยอห์นตำหนิ ผู้นำชาวยิวและชาวยิวในสมัยนั้นเจ้าสัญชาติงูเห่า เจ้าอย่าคิดว่าเจ้าจะรอด เจ้าอย่าคิดว่าเจ้าเส้นใหญ่เจ้าอย่าคิดว่าเจ้ามีบรรพบุรุษชื่ออับราฮัมแล้วเจ้าจะรอดไม่ใช่ จะรอดต้องขึ้นอยู่กับการกระทำของตัวเราเอง ประการที่สอง ง่ายๆนักบุญจรบอกว่า คนที่ทำอาชีพอะไร ก็ขอให้ทำหน้าที่นั้นด้วยความรับผิดชอบ ง่ายๆเลยคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ คนที่เป็นครูบาอาจารย์คนที่เป็นพระสงฆ์คนที่เป็นซิสเตอร์คนที่เป็นทหารคนที่เป็นตำรวจคนที่เป็นคนเก็บภาษี จงทำหน้าที่ของตัวเองด้วยความรับผิดชอบ ถ้าทุกคนทำหน้าที่ตัวเองด้วยความรับผิดชอบแล้ว เราจะ ไม่ไปละเมิด ไม่ไปผิดต่อความรัก ของคนอื่น ถ้าครูสอนอย่างดี นักเรียนก็ได้ความรู้นักเรียนก็เป็นคนดี ถ้าพ่อแม่เป็นตัวอย่างที่ดีลุงป้าน้าอาเป็นตัวอย่างที่ดีทำหน้าที่ตัวเองอย่างดี อย่าให้เหมือนกับที่เรื่องที่เล่ามา ที่ ปลูกฝังสิ่งไม่ดีให้กับลูกหลานที่ชื่อชัยตั้งแต่หกขวบ ยี่สิบสี่ปีเนี่ยยังไม่ถึงครึ่งชีวิตนะพี่น้องแต่ว่าต้องไปอยู่ในเรือนจำต้องไปอยู่ในคุก เพราะว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาไม่ได้ทำหน้าที่ของตัวเองในการปลูกฝังสิ่งที่ดีให้กับชัย สอนอยู่อย่างเดียว เอาเปรียบ โกง แล้วก็สรุปว่าใครใครเขาก็ทำกันแบบนี้ทั้งนั้น และที่สุดสิ่งที่ตัวเองปลูก ก็ได้ผล แต่ว่าเป็นผลกรรม ผลสิ่งที่ไม่ดีตกอยู่กับใคร ตกอยู่กับลูกแล้วก็ตกอยู่กับตัวเอง ลูกถูกจองจำพ่อแม่เป็นไงเป็นทุกข์ เสียใจ ถ้าย้อนเวลาได้จะทำอย่างนี้ไหม เวลามันย้อนไม่ได้ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รัก ปลูกอะไรก็ได้อย่างนั้น ปลูกสิ่งที่ดีก็จะได้สิ่งที่ดี ถ้าเราอยากจะให้ลูกหลานของเราดี เราก็ต้องปลูกฝังสิ่งดีๆให้กับเขา ถามว่าถ้าเขาไม่ดี ควรจะด่าใคร จะไปด่าลูกทั้งหมดคงไม่ได้ ก็คงต้องด่าเรานั่นแหละ เพราะว่าเราสอนเขาไม่ดี เราเป็นแบบอย่างให้เขาไม่ดี เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รัก อยากจะสรุปว่าการจะเอาตัวรอดไปสวรรค์นั้น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเชื้อชาติและศาสนานะครับ คนทุกศาสนาเอาตัวรอดไปสวรรค์ได้ ถ้าเขาประพฤติดี ถ้าเขามีความรัก ถ้าเขารู้จักแบ่งปันคนอื่น ประการที่สองก็คือ นักบุญจอห์นสอนเราในวันนี้ อย่าเป็นคนเพื่อตัวเอง แต่จงเป็นคนเพื่อคนอื่น แบ่งปันและทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดี My brothers and sisters, we are in the third Sunday of Advent. John the Baptist was the one sent to prepare the way of the Lord by baptism by water as a repentance. Repentance is the changing of one's current way and giving up control and direction to the Lord. The passage this week are John's spoken words before the Lord Jesus Christ was ministering. In the today Gospel, the crowds asked John the Baptist, "What should I do?" He said to them in reply, "First, share what you have to one another, because love is sharing, love is sacrifice. Jesus was born into this world to teach us how to share. Therefore, we should follow him. Second, duty is to be done. Each person has a duty to act with responsibility before God. Be responsible and do your best to prepare for the coming Christ. May God bless you all. ขอพระเจ้าอำนวยพรเดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน